เฉลิมราชหกสิบปี ฉลองพระชนมสีแปดสิบพรรษา พระมิ่งฟ้า มหากษัตริย์ไทย รถกระทงมหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ออกแบบภายใต้แนวความคิดหลัก เนื่องในวโรกาสปีมหามังคละการครองสิริราชสมบัติครบหกสิบปี ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบกับการเฉลิมฉลองพระชนมายุครบแปดสิบพรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ จึงได้จัดรูปแบบรถกระทง โดยการจำลองต้นโพเงินโพทอง อันเป็นเครื่องสักการะปูจาแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ กาสัญลักษณ์พระราชปรมาภิไธย และภาพพระราชกรณียกิจที่สำคัญ มาประดิษฐานเป็นจุดศูนย์กลางของรถ ภายใต้พระบรมฉายาลักษณ์ มีกลมไฟฮูปกระต่าย อันเป็นกาประจำพระราชชนมวาร ส่วนกาสัญลักษณ์พระราชปรมาภิไธย ประดิษฐานอยู่บนดอกบัว ใต้ฐานดอกบัว มีน้ำตกไหลลงสู่ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นกล้าเขา ซึ่งเปรียบเสมือนน้ำพระทัย ที่ทรงประทานแด่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทานน้ำตกแห่งพระทัยไหลหลั่ง ยังความจุ่มเย็นสู่ผืนดินทั่วล่า ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร หล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินไทย คืออยู่ห่มเย็นเป็นสุข พระพิรุณอันเป็นเทพผู้ประทานสายฝน และเหล่านางอัปสรสวรรค์ ต่างปากันปรากฏกายร่ายรำแซ่ซ้องสรรเสริญ ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระราชดำริ ฮือมีโครงการฝนหลวงประทานแด่อาณาประชาราษฎร์ บริเวณโดยรอบ มียิงใจจำนวนสามกู้ เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเจียงใหม่ และประชาชนชาวไทยกู้คน อัญเจิญพานพุ่มสักการะ ถวายพระพรชัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฮือทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยสมบูรณ์ ทรงสถิตสถาพร เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ไปตราบชั่วกาลนาน
To commemorate the sixtieth anniversary of the King's accession to the throne and his eightieth birthday, the float was designed by the Center for the Promotion of Arts and Culture of Chiang Mai University, with the concept being to celebrate His Majesty's accession to the throne and his eightieth birthday in the coming years. The float is designed depicting golden and silver Bodhi trees as part of the sacrifice to pay homage to His Majesty. In addition, his photograph and the royal emblem and monogram, along with the photographs of his significant activities, are placed at the center of the float. Under the photograph of His Majesty are rabbit-shaped lantern, representing the sign of the year he was born. Below the lotus base is a waterfall flowing down to the fertile land covered with rice paddies to signify the king's great heart filled with kindness and compassion toward his people. His land is full of peace and abundant food to ensure his people a happy self-sufficient life. The sprinkling rain is a blessing from the heavenly, being and an angel who danced in praise of His Majesty, royal reign of generosity spreading to all of his subjects in time of drought. The four women sitting around on the float represent the Thai people of four regions of Thailand, while a couple at the center represent Chiang Mai University, each carrying a flower tray to pay homage to His Majesty and to pray for his long life, good health, and well-being to bring grace and happiness to the Thais eternally.